สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโค้ชนัทนะครับ ก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสำหรับคนที่สนใจ ใน IM นะครับ IM นะครับ ถ้าสนใจจริงๆก็แนะนำควรดูวิดีโอนี้ก่อน พวกแผนการตลาดแผนการจ่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะผมก็มีสไลด์สั้นๆสักประมาณ 10 กว่านาทีได้ ก็พยายามดูให้จบแล้วกันนะครับ Pay Plan จริงๆอ่ะ การทำ IM Academy มันมีอยู่ 2 แบบก็คือคนที่ไม่ทำเครือข่ายไม่ทำ Network Marketing ไม่แนะนำต่ออย่างเงี้ยคุณก็สมัครแล้วก็ใช้แพ็กเกจเขาได้เลย แต่คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายรายเดือนไง หนึ่งถ้าได้จ่ายรายเดือนนั้นคุณต้องทำยังไงก็คือคุณต้องเอาเงินจากกำไรหรือว่าการเทรดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเทรดออปชั่นเทรดคริปโตเทรด Forex เพื่อเอามาจ่ายรายเดือนเดือนละก็ประมาณเกือบหมื่นกว่าบาท200 300เหรียญนะรวมๆแล้วเฉลี่ยอยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าใครทำทีมนะครับ แนะนำว่าทำทีมเพียงคุณเริ่มต้นที่คนแค่3คนตามแผนเดี๋ยวที่ผมจะพูดไปในข้างหน้านี้ครับ ก็มาดูก่อนว่า Master IM Academy เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง มันมีแผนการจ่ายคอมมิชชั่นในหน้าเว็บใน back office ของเขายังไงบ้างนะครับ ก็เนี่ย มันก็จะมี หลักๆเลยก็คือ Copy Trade จริงๆก็คือการ Copy ข้อมูลที่เขาให้มาในแอปพลิเคชันหรือในเว็บไซต์ที่เขาให้ Signal และเราก็วิเคราะห์แล้วว่ามันน่าจะแม่น แล้วก็น่าจะไปทางนี้จริงๆ ตามที่เขาให้มาจริงๆเราก็สามารถเข้าทำกำไรได้เลย กำไรเกิดจากตัวคุณเองเท่านั้นนะครับ แค่คุณขอแค่ 1-3% ต่อวันเงี้ย คุณทำได้ไหมครับ โดยใช้เครื่องมือจาก IM ที่คุณจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ย แล้วเราก็ต้องทำกำไรให้ได้จากตรงจุดเนี้ย มันพอจะทำไหวไหมลองวิเคราะห์เอานะครับ 2หลังจากที่คุณทำกำไรได้แล้ว คุณสามารถสำเร็จได้แล้วจากตัวคุณเองอ่ะคุณลงทุนไปแล้ว 10,000 บาท ประมาณเนี้ย คุณก็แชร์ต่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้เขามาทำ มาเป็นสมาชิกแล้วก็ได้กำไรด้วยกันไปด้วยกันพร้อมๆกัน และ หลังจากนั้นคุณก็ตัวคุณเอง หรือเพื่อนๆที่ไปสามารถไปแนะนำต่อได้ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทุกสัปดาห์ออกทุกสัปดาห์นะครับ สามารถถอนออกได้เป็นบิตคอยอะไรได้หมดเลยนะฮะ อันนี้คือ IM Academy นะครับ ก็เราเริ่มต้นง่ายๆ ก็คือคนที่สมัครครั้งแรกเลย จะพูดไปพูดมาก็คือว่าทุนทำอะไรที่มันไม่มีการลงทุนเลย มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะได้อะไรมาแบบฟรีๆนะครับ อันนี้เริ่มต้นด้วยที่ Start Pack ก็คือค่าสมัคร IBO เดือนแรกและเดือนถัดไป 16.71 ก็บ้านเราก็ประมาณ 500 กว่าบาทประมาณนั้น หลังจากคุณเป็น IBO แล้วคุณก็แนะนำคนต่อได้เลย ให้มาใช้เว็บไซต์ของ IM Academy นะครับ ก็ต่อไปตัวคุณเองหลังจากคุณจ่ายค่าแรกเข้าแล้วก็คือ IBO นะครับ ที่เอาไปทำ Network Marketing ทำธุรกิจของคุณได้เลย เรียกว่าเป็นธุรกิจหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ต้นทุนคุณอยู่ที่ 500 กว่าบาท แต่ถ้าคุณจะเพิ่มเติมเข้ามาในการใช้ Signal หรือว่าใช้ข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการเทรดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเทรดสดทางออปชั่นเทรด Forex รับ Signal Forex รับ Signal คริปโตนะครับ คุณต้องซื้อแพ็กเกจในการเข้าดูนะครับ ก็คือแพ็กเกจที่แนะนำจะเป็น Elite Pack นะครับ จะทุกตัวนี้จะรวมหมดเลย ก็คือใหญ่สุดละ ใช้เครื่องมือในการเทรดและครบทุกรายการเลยนะครับ เริ่มต้นครั้งแรกเลยครับ คุณจะเสีย 325 ดอลลาร์ ตัดบัตรคริปโตหรือจ่ายผ่านบิตคอยน์ได้หมดนะครับ เดือนถัดไปคุณจะจ่ายทุกเดือนเหมือนกันก็คือ 275 เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายของคุณก็จะมีในเดือนถัดไปอ่ะ 16.71 กับ 275 แรกเข้าก็ 16.71 บวก 325 เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้นทุนทางการทำธุรกิจของคุณแค่หมื่นกว่าบาทในเดือนแรก คุณจะทำยังไงให้คุณหลุดจากหมื่นกว่าบาทเพื่อให้ได้ทุนคืนกลับมา แล้วก็ได้กำไรแบบต่อเนื่อง อันที่หนึ่งคุณซื้อแพ็กเกจไปแล้ว คุณไปเทรดนะครับ ไปเทรดทำกำไรรับสัญญาณจากเว็บเนี้ยเพื่อให้ได้กำไรเยอะที่สุดและ cover นี้ ผมว่ามันไม่น่ายากสำหรับเทรดเดอร์หลายๆคนที่ผ่านประสบการณ์ในการเทรดมาแบบอย่างโชกโชนนะครับ โชกโชนนะครับ เสียแบบโชกโชนเลยแบบเราแต่เราตอนนี้ต่อไปเราจะไม่เสียเราจะเอาสัญญาณจากตรงเนี้ยไปใช้นะครับ จุดนี้ผมจะเล่าถึงการคืนทุนแบบง่ายๆ โดยการแนะนำและบอกต่อให้เพื่อนมาใช้แพ็กเกจและใช้สัญญาณกับ IM Academy นะครับ จุดคืนทุนง่ายๆคือ คุณแนะนำคนเพียงแค่ 3 คนสมัครแพ็กเกจ Elite บวก IBO 16 ก็คือสมัครเหมือนคุณแหละ สมัครเหมือนกันเลยในเดือนแรก ถ้าครบ 3 คนคุณก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นรวม 300 เหรียญแค่นี้ก็ได้ทุนคืนจากการแนะนำเพื่อนให้มาใช้นะครับ ให้มาใช้ก็คือได้ทุนคืนละ 300 อันนี้สบายหายห่วง ถ้าคนที่ทำเครือข่ายจะเข้าใจค่าคอมมิชชั่นที่ได้นะครับ อันนี้คือเดือนแรกในการคืนทุนจบ และเดือนถัดไปคุณจะหมดกังวลค่ารายเดือนของคุณก็คือทำให้ 3 คนนี้อยู่กับเรา แล้วก็ทำกำไร หรือว่าทำมีเงินจากจุดนี้ให้ได้3 user ช่วยคนแค่ 3 คนนะครับ ค่าคอมมิชชั่นต่อเดือนก็คือ 150 เหรียญ เราก็จ่ายเพิ่มอีกแค่ 125 อันนี้คือเริ่มต้นแค่ 3 คนก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูในฉากถัดไปนะครับ เราจ่ายสมมุติว่าแนะนำคนได้3คนหรือเทรด ครับ มันก็เทรดเราต้องจ่ายอีก125เหรียญเพิ่มเติมแต่ถ้าเราเทรดแล้วได้กำไรไปด้วยนะครับถ้าวันละ 1-3% ต่อวันเดือนนึงตกเท่าไหร่ ถ้า 1% เดือนละ3เดือนละ 25% ถ้า 3% เดือนละเกือบ 50-60% จากที่เราจะทำได้นะครับมันสามารถทำได้จริงๆตอนนี้ก็ทดสอบมาได้ระดับหนึ่งละ อันนี้คือเทรดทำกำไรนะครับ2ทีม นะครับคุณสร้างทีมนะครับแนะนำเครื่องมือการเทรดของเราแนะนำให้เขามาใช้สัญญาณของเราเขาจะเข้าไปใช้ได้เขาก็ต้องเป็นสมาชิกแล้วก็ซื้อแพ็กเกจเหมือนเรานะครับใช้แอป ใช้เว็บ แนะนำได้ได้รับ50ดอลลาร์ต่อ1 user นะครับ เนี่ยครับ ก็คือแนะนำเพื่อนมา1คนได้50นะครับ แนะนำครบ3คน ได้300นะครับในเดือนแรก หรือเดือนเดียวกันก็จะรวมแล้วก็ประมาณนี้ทีม builder บวกทีมโบนัสรวมแล้วเท่ากับประมาณ300นะครับ ก็นี่ครับทีมค่าแนะนำโบนัสก็คือแนะนำครั้งแรก1คน gen 1ได้50 gen 2ได้12 gen 3ได้7เหรียญนะครับชั้น1ชั้น2ชั้น3นั่นแหละครับที่เขานับมานะฮะ ทีมโบนัสเนี่ยครับลักษณะของผังจะเป็นประมาณว่าตัวเราคือคนสีดำแล้วก็เราแนะนำมา3คนเพื่อนเราที่มา3คนก็โฟกัส3คนเหมือนกันนะครับ แล้วมันก็ลึกลงไปแบบ infinity เลยนะครับสร้างทีมเพียง3สายรับค่าคอมมิชชั่นตามระดับจากยอดรวมของทุกๆ user จากทั้ง3สายแบบไม่จำกัดระดับชั้นไม่จำกัดระดับความลึกนะครับอันนี้คือ เป็น Network Marketing เลยสินค้าของเราคือแพ็กเกจการเรียนรู้แล้วก็แพ็กเกจการเข้าไปดู Signal ไปดูอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการเทรดทั้งหมดทั้ง Forex ทั้งคริปโตทั้ง Binary Option ครบนะครับ ครบนะครับแนะนำเลยว่าครบแน่นอนนะครับ พอเรามาขึ้นที่ step 1เราแนะนำคนได้ครบ3คนเนี่ย เราจะขึ้นตำแหน่งที่ Platinum 150เป็นตำแหน่งแรกของบริษัทเลยแนะนำครบ3คนที่ซื้อแพ็คแล้ว รายได้ต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ150เหรียญนี่ครับประมาณนั้น3คนนะอันนี้3คนครบก็คือ เขาจะจ่ายต่อสัปดาห์ก็ 37.5 ต่อสัปดาห์นะครับอันนี้คือแนะนำคนครบ3คน ส่วน step ที่2คนช่วยคน3คนเนี่ยให้มีอีก3คน เขาก็คือทำเหมือนเรานี่แหละ ผลลัพธ์ที่เราจะเอาไปช่วยคนไปชวนคนก็คือตัวเราต้องทำกำไรจาก แพ็กเกจที่เราซื้อให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเทรด option เทรด forex เทรดคริปโตนะครับเราก็เอาพวกนี้ไปช่วยกันเสริมช่วยกันทำบิวทีมขึ้นมา เริ่มต้นจาก ฐานแรกคือตัวเราเองพร้อมเงินพร้อมเงินทุนพร้อมมีพอร์ตสำหรับเทรด forex มีพอร์ตสำหรับเทรด option อย่างเก่งก็สัก1,000 เหรียญ1,000 เหรียญ แล้วก็ค่าสมัครนี่ประมาณ300กว่าเหรียญทำแบบนี้ครบ เราก็ทำตัวเราให้มีกำไรมีรายได้ เราก็ไปแนะนำคนต่ออีก3คน3คนแนะนำต่ออีก3คน รวมแล้วถ้าฐานคุณมี9ชั้นคุณจะขึ้น เอ้ย9 3ชั้น รวมแล้ว9คนนะครับ3คน9คน นะครับ12คน ชั้น1ชั้น2ชั้น1 3คน ชั้น2 9คนนะครับ ตัวคุณรวมแล้วคือ13คน เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย13คนที่เห็นด้วยกับคุณ คุณจะขึ้นตำแหน่งแพลตินัม600นะครับ รายได้ต่อสัปดาห์ก็จะประมาณ150นะครับ รายเดือนก็จะประมาณ600ถ้า600นี่คือครบ step cover รายจ่าย ค่ารายเดือนละ มันก็เริ่มจะ ชิวๆแล้ว คราวนี้พา9คนข้างล่างหรือ3คนข้างบนของคุณเนี่ย ให้มีรายได้เหมือนเรานะครับ หลักๆก็ไปโฟกัสที่เทรดก่อน ทุกคนเข้ามายังแนะนำใครไม่ได้ก็ไปโฟกัสที่เทรดก่อนนะครับ step ที่2ถัดมาคุณจะ มี เป็นแพลตินัม1,000นะครับ ก็คือชั้นที่4 เมื่อคุณเต็มชั้นที่4 27 คน คุณก็จะมีรายได้ตามนี้ครับ250 ต่อสัปดาห์ ตกแล้วก็ประมาณเดือนละ1,000เหรียญต่อสัปดาห์ นี่คือ step ที่2ลำดับที่2นะครับ ก็คือแพลตินัม1,000นะฮะ ทีมโบนัสเนี่ยเขาก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับตั้งแต่ระดับแรกเลย มีสมาชิก3คน ก็คือชั้นที่1คุณก็ได้เดือนละประมาณเนี้ยสัปดาห์ละ37พอเป็นแพลตินัม600มี12คน คุณก็ประมาณเดือนละ150สัปดาห์ละ150นะครับ เดือนละประมาณ300 400กว่าบาทนะครับเอ้ย400กว่าเหรียญไม่ใช่บาทพูดผิด แพลตินัมตำแหน่งเขาก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตำแหน่งสูงสุดคือ chairman 500มีจำนวน user ทั้ง3สายงานเนี่ย30,000คน รายได้คุณต่อสัปดาห์ก็จะตกอยู่ประมาณเดือนละ120,000ครับพอใช้ไหม120,000 <laughs> ผมว่าถ้ามันโตจริงมันก็ไม่น้อยนะครับสำหรับรายได้จากทีมโบนัสทั้งหมด IBO Ranking ตำแหน่งที่คุณได้นะครับ คุณก็จะมีเนี่ยฮะยอด GV ทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือนับจาก User ทีมโบนัส ถ้าเป็น IBO Rank ก็คือยอด GV ทั้ง 3 สายงานรวมกันแล้วนะครับจำนวน User ทั้ง 3 สายงาน รายได้สูงสุดที่นำมาคิด อันนี้คือถ้าเราเรียกจริงๆก็คือเป็นอะไรอะถ้าในทางอันนี้ก็จะเป็นพวก อะไรอะที่ตบซ้ายตบขวาอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือนั่นแหละนับขาอ่อนขาแข็งขา อันนั้นประมาณนี้นะครับแพลตินัม150เนี่ยจำนวน GV รวม3สาย435จำนวน user ทั้ง3สายคือมี3คน ถูกไหมครับ เนี่ยมี3คนแต่รายได้ที่มาคำนวณยังไม่เริ่มได้ มันจะมาเริ่มได้ตรงประมาณแพลตินัม1แพลตินัม600นะครับเนี่ยครับสูงสุดที่นำมาคิดแต่ละสายก็คือจำนวนคนที่มาคิดแต่ละสายเนี่ย ก็4 4 4 12 12 6 30 30 15อันนี้3ขาเห็นไหม พอเป็น chairman 500ก็จะประมาณอยู่ที่ 12,000 12,000 6,000 คนนะครับรวมแล้วจำนวนรวม user 3สายก็คือ 30,000 ไม่แน่ครับทำไปดีๆ คุณอาจไม่ต้องเทรดก็ได้ครับ คุณเป็น chairman 500นี่ก็แบบสุดยอดแล้วครับ เริ่มต้นแต่ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนนะครับ อันนี้คือง่ายๆครับ พอคุณเข้าใจว่าคุณต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้คุณจะทำยังไงให้คุณหลุดจากค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ก็ มาเริ่มต้นและมาปรึกษากันได้นะครับ ติดต่อผมได้ตลอดเวลาเลยครับ ถ้าจะ ใช้งานหรือว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับเนี่ยพอคุณพร้อมแล้วคุณก็เริ่มสมัครได้เลย ตามลิงก์สมัครที่ คนแนะนำของคุณให้มาก็คือ ไปอีกทีก็คือไปขั้นตอนในการสมัคร แล้วก็ชำระแพ็กเกจ แล้วหลังจากนั้นก็คือ go เลยครับ go go สำหรับ IM Academy นะครับ ก็ผมก็ในคลิปนี้ก็คือมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีอะไรก็ติดต่อได้แล้วก็ปรึกษาได้ตลอดเวลาสำหรับ IM Academy สวัสดีครับ